สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangorn ม้วนชื่นนอร์เวย์ ทำท่าม่วนชื่นแล้วมื้อนี้โอ้ย เบิ่งตาตูบตาโปพี่น้อง อกหัก บ่แม่น <laughs> บ่แม่นอกหักกับผู้ชายเด้อกหักกับชีวิตนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังอันบ่ไหวแล้วความเมื่อย บ่ได้กินข้าวเบิดมื้ออีกคือเก่า สิมาอวดเพียข้าวจี่ อืมพี่น้องเบิ่ง ข้าวจี่ modify เด้อ adapt adapt ข้าวหุงด้วยอันหม้อหุงข้าว ข้าวเหนียวหุงด้วยหม้อหุงข้าว บัดนี้ ก็เอาไปจี่กระทะก่อนแล้วก็เอามาชุบไข่แล้วก็มาทอด เลยเป็นข้าวจี่แบบ สมัยใหม่ <laughs> อืม บัดนี้ก็กุ้งนี่เห็นบ่ค่ะ ถิ่มบบลงไปในน้ำหิวหลาย บ่ต้องเอาหยังรูหรอกจ้ะ ข้าวจี่หลบไปก่อนสิกินกุ้งอ่างหน้าก่อนเด้อ ไม้เหมยกะละยงละยางเนี่ยจ้ะมือใหม่ เพียผักแก้มมึงดูงามบ่ เพิ่นให้มาเด้เนี่ยบ่ได้ซื้อเอง บ่แม่นผักเก่าเด้จ้ะมาใหม่ๆนี่ล่ะแต่ว่า ระหว่างขนส่งเนาะใบมันช้ำแม่นบ่ เพิ่นก็เลย ร้านเวียดนามเพิ่นก็เลยให้ เพียกุ้ง ตัวใหญ่ๆ เอาจักสิวางตรงใดขอวางมั่วเลยจ้ะ อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอันสมูท <laughs> เครื่องปั่นสมูทตี้นะเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะ อืม เบอร์มันเข้ากันครับพี่น้อง กินหลายๆผักฟรีไหม อืม รุ่นนี้บ่เคยตำเลยจ้ะน้ำจิ้มนะ ปั่นอย่างเดียว อืม เป็นไดเอา มันมีหลายรุ่นนะจ๊ะ แบบมีเปลือกแล้วมันมีเปลือก อืมพี่น้อง จะเฝ้านี่จ่าเลยจ้ะเดี๋ยวสิเว้าเรื่อง นั้นโทษให้ฟัง หายกึกๆเลยมั้ยเนี่ย จ้ะ อืม สุดยอด เฮ็ดเองแซ่บเอง เผ็ดจ้ะ ก็ความเข่า เงี้ยงหูเบิ่ง อืม ข้าวจี่ เป็นแต่แซ่บบ่จ้ะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อผู้ใดอ่ะ มันแทนกันได้อยู่เด้อ คิดถึงยามหนาวบ้านเฮาเนาะ แต่สมัยเป็นเด็กน้อย พิงไฟดอกกระจี้เขากินเนาะโรยเกลือโอ้ย มีความสุข อยากกลับไปเป็นเด็กน้อยอีกเด้พี่น้องบ่ต้องแบกรับภาระอิหยัง แต่ใหญ่มาแล้วก็ปฏิเสธบ่ได้จ้ะ ชีวิตมันต้องสู้เนาะ น้องบ่อยากเว้าสิไห้อีกละ นี่จ้ะ อืม
Hej! Jeg skal på Og jeg skal ta litt skal ta
เนื้อกุ้งเด้งๆพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่เด้เนาะ อืม ไปสัมภาษณ์งานจ้ะ เดี๋ยวสิมาฟอยให้ฟังว่าเป็นไง อืม ค่ะ อันกินข้าวอิ่มแล้วเนาะบ่ อืม มัน
Jeg er ikke syk.
เสียเวลาแหมพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เก็บ เก็บผ้าขาวเรียบร้อยแล้วจ้ะ สิเตยโศกกันเด้อบัดนี้
Nå.
มันเศร้าอีหลีจ้ะมื้อนี้ไห้จนตาโปเบิดเบิ่ง ก็คือว่า สิอธิบายจั่งใด
Mamma
มันเป็นทางแยกของชีวิตก็ว่าได้ มันเป็นคล้ายๆบ่แม่นทางตันพี่น้อง มันมีทางออกอยู่ แต่ว่าเฮาใจสมองเฮาคือบ่ไป อย่างหนึ่งคือว่าการเรียนมาจากเมืองไทยแม่นบ่ค่ะ เฮาเรียนมาหน่อย จบป หก ได้ อันภาษาอังกฤษ ก็แค่ อยู่บ้านเฮาเนาะ เริ่มให้เด็กน้อยแต่สมัยสมัยแม่บังอรเด้อจ้ะ เริ่มให้เด็กน้อยเรียนภาษาอังกฤษ ตอนป ห้า ป หก เรียนแค่สองปี จบป หก มาก็คือ
Kan er fin.
อ่านบ่ออก เขียนบ่ได้ แต่ว่าท่องอัน A A B C A B C D อิหยังเนี่ยได้อยู่
Den er fin.
A ถึง Z ได้จ้ะ แต่
Min.
นับหนึ่งสองสามอิหยังเนี่ยก็ได้
Den er den.
แต่ว่าสิให้รวมคำหรือสิให้อ่านเป็นคำหรือสิเว้าเป็นประโยค
Vi må se
เว้าบ่ได้เลยจ้ะ
ställa den.
Jeg fargelegger òg.
ก็คือมันภาษานอร์เวย์ก็คล้ายๆกับภาษาอังกฤษเนาะ เป็นหยังคือเว้าเรื่องภาษาวะติ ไปอันมื้อนี้ เออ เอาเรื่องอันนี้ก่อน ก็ได้เรียนมาหน่อยแม่นบ่ เสร็จปุ๊บ การผสมคำอิหยังของเราก็บ่ได้
Er ikke ferdig.
บวกกับอายุที่หลายแล้ว ใจก็ออกพี่น้อง บ่อยากเรียนแม่นบ่ ก็แค่ว่าเราคิดแค่ว่า มื้อหนึ่งเราคิดแค่ว่า อ่านออกนิดหน่อย เว้าได้นิดหน่อย บ่ถึงกับถูกต้อง grammatikk ก็คือว่าอยู่ได้แม่นบ่ แต่ถึงตอนนี้นะ ตอนนี้นะจ๊ะ มันอยู่บ่ได้แล้ว ก็คือโดนปฏิเสธ ไปสัมภาษณ์งานมื้อนี้ Jenta, mamma snakker seriøst.
Ok.
Kan du gå ลูกก็วาดเขียนอยู่ข้างๆนี่ล่ะ แม่ก็บ่อยากให้ให้ลูกเบิ่ง ก็คือว่ามันถึงทางแยกนะจ๊ะ จากที่เราเคยคิดว่า อันนี้บ่มีสคริปต์เด้อจ้ะ ก็คือแค่อยากระบายให้เพื่อนๆฟังเนาะ ว่าการที่เราคิดว่าเราแค่แค่เว้าได้ ตอบโต้ได้ มันคงจะพอสำหรับการดำเนินชีวิตในนอร์เวย์แล้ว แต่มาถึงมื้อนี้ก็คือบ่พอจ้ะ เพราะว่าโดนปฏิเสธไปอันสัมภาษณ์งานแม่นบ่เพิ่นบอกว่า คุณอยู่มาจักปีแล้ว เพิ่นก็ถามแบบนี้ เขาก็บอกว่าอยู่มาแปดแปดปีรวมทั้งมาเที่ยวแม่นบ่แต่คุณ ikke kun not หมายถึงว่าคุณก็ยังเว้าบ่ได้ อันแตกฉานเลยนะว่าซั่น คือมันมีผลกระทบเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะ ถ้าภาษาของคุณบ่คล่องว่าซั่นเพิ่นบอกว่าแล้วคุณบ่คิดว่าคุณจะไปอั่นเรียนภาษาเพิ่มเหรอ คือว่า
Blå.
คนที่เป็นอัน
Tre.
คือในนอร์เวย์นี่ เขาสิให้ใส่ชื่อคนที่เป็นเฮาเป็นคล้ายๆอิหยังคน support เวลาเขาจะโทรไปถามว่า คนนี้เฮ็ดงานดีบ่อิหยังแบบเนี้ย เขาสิมีชื่อเขียนไว้ในอั่นประวัติของเราน่ะจ้ะ พอเขาโทรไปถามอั่นคนนั้นคนนั้นก็บอกว่าเราอะยังบ่เก่งภาษา แล้วนี่คนที่อั่นสัมภาษณ์งานก็เลยเสนอว่า
Nei.
ถ้าเธออยากจะเฮ็ดงานอยู่นี่ เธอกลับไปคุยกับหลวงให้หลวงอะจ่ายเงินให้เธอเพื่อเป็นอันเอ่อทำงานฝึกภาษาสิแหม เฮาก็คิดแล้วว่า โอ้ ฉันต้องถอยหลังอีกเหรอ เพราะว่าตอนนี้เฮาได้เฮ็ดงานทำความสะอาด ได้เงินเต็มจำนวน
Veit du
เสียภาษีเต็ม
feina to?
ถ้าเฮาสิเอาทางนั้น
Jeg får
ก็คือเฮาต้องไปคุยกับหลวงใหม่ว่า ฉันต้องการเฮ็ดงานอยู่นี่
Finnes.
คือเหมือนเฮ็ดงานฟรีอ่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาได้ฝึกภาษากับเขา แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้งาน ได้งานของอันทางอำเภอแต่งานทางอำเภอสวัสดิการมันก็ดีกว่างานที่เป็นรัฐวิสาหกิจจ้ะ
Gress. Det skal være oppi himmelen.
บัดนี้แม่บังอรก็นั่งตื้ออยู่ตรงนี้เลยจ้ะ เว้าบ่ออกแหม เพราะเพิ่นบอกว่า เธอบ่คิดว่าเธอ ภาษาของเธอมันใช้บ่ได้มันบ่พอว่าซั่น ก็คือเพิ่นก็ใช้คำสุภาพกว่านี้นะ แต่ว่าแปลออกมาแล้วก็ประมาณนี้แหละจ้ะ
Og nå farg er det ikke.
ก็เลยคิดว่าเอ้า มันก็บ่พออีหลี เพราะเราต้องสื่อสารกับลูก สอนการบ้านลูก สอนลูกออกเสียง R สินะ กอไก่ฮอนฮูกของบ้านเนี่ย รอเรือก็ต้องเป็นรอเรือ ต้องมีคำควบกล้ำอีหยังก็ต้องออกเสียงให้ถูก ตอนนี้ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเลยจ้ะ มันตื้ออีหลีพี่น้อง
Jo.
สมองเราก็บ่ไปนำ พอเพิ่นเว้าจั่งซั้นเราก็มีความคิดว่า เอ้า หรือว่าสิสู้สักตั้งหนึ่ง กลับไปเรียนภาษาให้มันแตกฉานอีกจักเที่ยก่อนนะจั่งซี้นะ แต่ว่าสมองเราก็บ่ไปพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด แต่จั่งใดก็แค่มาระบายล่ะจ้ะ จั่งใดก็ต้องสู้อยู่ดี
Jeg
ก็เลยคิดว่าจะกินเงินแค่กินเงินแม่เลี้ยงเดี่ยวไปก่อน อาจจะหยุดงาน มันคิดหลายอย่างจ้ะ ตอนนี้ปวดตุ๊บๆในหัวเลย อาจจะหยุดงานอันทำความสะอาด แล้วกลับมาอันโฟกัสกับเรื่องใบขับขี่หรือว่ากับเรื่องเรียน เอาอันอีกระดับการศึกษานะจ้ะ ตอนนี้ก็ได้แค่อัน คือตรงกลางแหม อาร์ ทู แม่นบ่ แต่ว่าซุ้มที่อันตัวท็อปอีหลีก็คืออัน บี เอ็น บี ทู จั่งซี้นะ คือเฮาอยู่ระหว่างกลางที่บ่ขึ้นบนบ่ลงล่างซี้นะจ้ะ ก็เลยคิดว่า โอ้ มัน มันยากอยู่จ้ะ ใช้ชีวิตเมืองนอก การที่บ่มีผัวนี่ ก็คือต้องแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ต้องสู้สุดๆเลยจ้ะ ถ้าผู้ใดเจอปัญหาแบบแม่ Bangorn ก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ เว้าต่อบ่ได้แล้วพี่น้อง บ่อยากให้ใส่หน้ากล้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งลูกตุ่มให้แม่ Bangorn ม่วนชื่นเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า
Hva er det, mamma?